ตอนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประยุกต์อนุพันธ์นะครับ สำหรับการประยุกต์อนุพันธ์เนี่ยนะครับเราจะมี การประยุกต์ได้หลายอย่างด้วยกันนะครับแต่ว่าที่เด่นๆก็คือเป็นการหาค่าต่ำสุดแล้วก็ค่าสูงสุดของฟังก์ชันนะครับโดยฟังก์ชันเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ค่าต่ำสุดอาจจะมีกี่ค่าก็ได้ค่าสูงสุดจะมีกี่ค่าก็ได้ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับหรือว่าสิ่งที่พวกเราต้องทำให้ได้ก็คือว่านะครับถ้าเกิดเขาให้ฟังก์ชันมาเนี่ยนะครับต้องหาค่าต่ำสุดหรือสูงสุดให้ได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับก็ต้องหาค่าที่จุดนั้นให้ได้ด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับนะจงหาค่าปลายสุดสัมพัทธ์นะครับ ของฟังก์ชันนะครับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ 8x บวก2เรามาดูนะครับว่าจะหากันได้ยังไงนะครับ เอาละสมมุติเรามีฟังก์ชันนะครับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2นะครับลบ 8x นะครับบวก2นะตอนนี้นะครับเราไม่ต้องสนใจนะว่าฟังก์ชันเนี่ยหน้าตายังไงนะครับหรือว่ากราฟจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่เราต้องการก็คือว่าค่าปลายสุดคำว่าค่าปลายสุดเนี่ยความหมายก็คือว่าอาจจะเป็นค่าต่ำสุดก็ได้ หรือสูงสุดก็ได้นะ มี2อย่างนะครับกราฟเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับ นะไอ้พวกเนี้ยนะครับก็จะเรียกเป็นค่าปลายหมดเลยนะครับไอ้พวกค่าต่ำสุดสูงสุดจะเป็นค่าปลายหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องบอกให้ได้นะครับว่า ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นนะครับมีนะครับค่าต่ำสุดหรือสูงสุดอยู่ที่จุด x เท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีการ ก็คือว่าเราทำการ diff ก่อนนะครับ diff นะเหมือนเดิมนะครับ diff ฟังก์ชันนี้ diff ออกมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันพหุนามทั่วๆไปนะครับก็จะเป็น 2x นะครับ ลบด้วย8นะครับ นะตามสูตรที่เราเรียนมาจากตอนที่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับนะข้อที่1นะครับ diff นะครับข้อที่2นะครับ นะจับไอตัว diff ตัวนี้แหละ นะครับเท่ากับ0นะครับเหตุที่เท่ากับ0เพราะว่าเราต้องการหานะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว diff เนี่ยมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับอัตราการเปลี่ยนแปลงของมันถ้าเกิดว่าเป็นจุดสูงสุดเนี่ย มันก็คือจะมีค่าเท่ากับ0เนี่ย นะครับจุดเหล่านี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ0หมด ฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าเราก็แค่จับไอตัวฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับ นะมาจับมาเท่ากับ0นะครับ ก็จะเป็น 2x นะครับลบ8เท่ากับ0นะเราก็แก้สมการนะครับก็จะเป็น นะครับ X เท่ากับ8นะ 2x เท่ากับ8นะครับจากนั้น x จะมีค่าเท่ากับ8นะครับหาร2ถูกไหมครับจะมีค่าเท่ากับ4นะครับ x จะมีค่าเท่ากับ4จะเห็นว่านะครับนะจุดที่ x เท่ากับ4เนี่ยจะทำให้นะครับเกิดค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุดนะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หาค่าจุดนะครับก็ไม่ได้หาแค่จุดนะครับก็หาค่านะก็หาค่า ฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่านะครับเราดูต้องมาดูต่อนะครับว่าไอ้ที่จุด x เท่ากับ4เนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ฟังก์ชันนั้นนะครับจะเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็คือฟังก์ชันเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยพอข้อที่3ก็คือแทนค่านะครับ แทนค่านะครับ x เท่ากับ4นะในฟังก์ชัน f(x) นะอย่าไปแทนค่าในตัวนี้นะในตัว อนุพันธ์นะครับนะของไอตัว x นะครับนะต้องไปแทนค่าในฟังก์ชันเดิมของมันนะครับฉะนั้นเนี่ย f เมื่อ x เท่ากับ4นะจะมีค่าเท่ากับนะครับมันคือ x กำลัง2ถูกไหมครับนะ x กำลัง2ลบ 8x บวก2นะครับเมื่อแทนค่า x เท่ากับ4เข้าไปนะครับก็เป็น4กำลัง2นะครับลบ2นะครับ4บวก2นะครับ คำตอบก็คือ4คูณ2ก็เป็น16ถูกไหมครับนะ2คูณ4ก็คือ8นะครับบวก2นะครับ นะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นเท่ากับ นะครับ10ถูกไหมครับ10นะครับ16ลบ8นะครับ16ลบ8นะครับได้เป็น8บวก2เป็น10นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเราก็สามารถหาค่าไอตัว หาจุดไอตัวปลายสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับตอนที่3นะครับเราต้องสามารถประยุกต์อนุพันธ์โดยหาค่าต่ำสุดและก็สูงสุดของกราฟได้นะครับ